สปอยมังงะแบล็คโคลเวอร์ในตอนที่ 364 เรียกได้ว่าพังเละกันเลยทีเดียวสำหรับฐานทัพของหน่วยกระทิงดำจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับการ spoil ของมังงะแบล็คโคลเวอร์นะครับผมในตอนที่ 364 นะครับเรียกได้ว่าณเวลานี้เนี่ยหน่วยกระทิงดำเนี่ยต้องมีแฮชแท็กเลยนะครับว่าการเตรียมตัวตายนะครับและรวมไปถึงฐานทัพของเขาเนี่ยเละไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยใครสนใจเรื่องเสื้อสามารถสอบถามได้นะครับผมทางแฟนเพจได้เลยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าชื่อตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นชื่อตอนว่าการเตรียมตัวตายนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าแรกของตอนนี้นะครับจะย้อนหลังก่อนที่สมาชิกของหน่วยกระทิงดำเนี่ยจะปรากฏตัวออกมาต่อหน้าทางด้านดามาติโอคีระนะครับซึ่งในเวลานั้นเนี่ยนักเขาได้มีการบอกออกมานะครับว่าลูเซียสเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะกำจัดแอสตาล่วงหน้าดังนั้นเนี่ยแอสตานั้นเนี่ยจึงเป็นเหมือนคริปโตไนท์สำหรับเขาดังนั้นพวกเราเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จโดยการทำประตูแห่งโชคชะตาให้เสร็จสิ้นโดยไม่ว่าจะต้องเสียอะไรก็ตามหรือจะต้องจ่ายมากแค่ไหนก็จะต้องซื้อเวลาให้ได้นั่นก็เท่ากับว่าพวกเราต้องสู้ตายนะหน่วยกระทิงดำหลังจากที่ตัวของนักเนี่ยเขาพูดแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่าฉากเนี่ยมันจะตัดมาทางพวกหน่วยกระทิงดำที่ออกไปลุยนะครับผมกับดามาติโอคีระนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าตัวของคีระนั้นเนี่ยได้มีการนะครับผมหยิบดาบขึ้นมาด้วยนะครับผมคือชักดาบออกมาซึ่งดาบนั้นเนี่ยดูเหมือนจะมีชื่อว่าไมเคิลนะครับผมและเราจะเห็นนะครับว่าหลังจากที่คีระเนี่ยดึงดาบออกมาแล้วนะครับเราจะเห็นว่าทางฝั่งของหน่วยกระทิงดำนะครับจะเป็นทางฝั่งของแฮนรี่แล้วก็กอร์ดอนนะครับจะเป็นเวทมนต์ผสานระหว่างทางด้านแฮนรี่แล้วก็กอร์ดอนนะครับที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะปิดกั้นพลังงานตาชั่งนะครับผมซึ่งแฮนรี่เนี่ยจะเป็นดูดซับพลังงานนั่นเองนะครับผมซึ่งพอหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยพยายามดูดซับพลังงานใช่ไหมดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้นะครับจะมีการพูดถึงตัวของดามาติโอนะครับว่ามีพลังมากกว่าจอมมารนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นทางด้านตัวของดามาติโอที่เขาพูดขึ้นมาว่าตาชั่งเนี่ยไม่มีดาบก็เหมือนไร้พลังดาบที่ไม่มีเกล็ดก็เหมือนกับความรุนแรงกล่าวอีกในหนึ่งตาชั่งที่มีดาบจะนำมาสู่ความเป็นระเบียบยังไงล่ะแล้วก็ได้ฟันลงไปนะครับผ่าแบบว่ากลางฐานทัพหน่วยกระทิงดำเลยนะครับเรียกได้ว่าฐานทัพเนี่ยแหลกสลายนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการลุยกันระหว่างหน่วยกระทิงดำแล้วก็ดามาติโอคีระนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าตัวของแต่ละคนเนี่ยเหมือนแบบจะบู๊กันแบบบ้าคลั่งเลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนคือแบบบู๊กันไปหัวเราะกันไปเหมือนซาดิสจัดเลยในตอนนี้ถ้าใครได้เห็นภาพนะซึ่งต่อมานะครับเราจะเห็นว่าตัวของพวกหน่วยกระทิงดำเนี่ยลุยกับพวกทูตสวรรค์ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ดามาติโออย่างเดียวซึ่งมันเลยทำให้นะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่า จะแบ่งคนไปสู้กับดามาติโอแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะไปสู้กับทูตสวรรค์นะครับคนที่ดูเหมือนว่าจะเข้าหาดามาติโอเนี่ยก็จะมีทางด้านนักแล้วก็โซละนะครับที่เราเห็นแบบว่าชัดเจนเลยนะแต่คือถ้าถามความเป็นจริงมันก็เข้ากันหมดแหละจนมันมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่ดามาติโอเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาว่าพวกมันเนี่ยจะเอาชีวิตรอดต่อไปด้วยการโจมตีแบบพีชีพอย่างสิ้นหวังอย่างเงี้ยเหรอเจ้าพวกโง่เอ้ยและตัวของดามาติโอคีระเนี่ยก็จ้องไปที่ตัวของเกรแล้วก็โกรสนะครับผมเขาเลยพูดขึ้นมาว่าการฟื้นฟูของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยช่วยค้ำจุนพวกเขาและเวทมนต์ของชายคนนั้นเนี่ยก็ช่วยเพิ่มจำนวนของผู้หญิงคนนั้นด้วยซึ่งหมายถึงไอ้สองคนนี้นะครับและหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยถูกเป็นเป้าสายตานะครับดูเหมือนว่าดามาติโอนะครับจะมาอยู่ข้างหน้าเกรพอดีเลยนะครับแล้วก็ได้มีการพูดออกมาว่าเธอเนี่ยคือหัวใจหลักใช่ไหมเช่นเป็นแกนกลางของการโจมตีของพวกหน่วยกระทิงดำที่ทำให้พวกมันไม่ตายและหลังจากที่ตัวของดามาติโอพูดแบบนี้นะครับทางด้านแมกมาที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยตะโกนเรียกว่าเก้นะครับผมวานิซ่าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะพูดขึ้นมาว่าเร็วเข้าเร็วเข้าแต่เธอเนี่ยยังยุ่งอยู่กับประตูแห่งโชคชะตานะครับเธอจึงไม่สามารถใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือเพื่อนพ้องของเธอได้นะครับหลังจากที่วานิซ่าพูดแบบนั้นนะครับเราจะเห็นว่าทั้งโกสทั้งเกรเนี่ยโดนนะครับผมอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแทงเข้าไปที่ท้องนะครับแล้วก็ได้มีการพูดออกมานะครับว่ามันจบแล้ว พวกเขาตายแล้วเหรอและหลังจากที่ทั้งสองคนโดนแทงแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าจะสลบไปและคนที่พูดแบบนั้นเนี่ยคือจะเป็นทางด้านริวนะครับและต่อมาเนี่ยดูเหมือนแอตตาเนี่ยเขาจะพูดขึ้นมาว่าริวทำไมนิ่งไปล่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างริว ช่วยตอบกลับฉันหน่อยเถอะทุกคนเป็นยังไงบ้างซึ่งพอริวไม่ตอบอะไรนะครับภาพเนี่ยก็มาถึงในหน้าสุดท้ายที่ทางด้านตัวของเนโรเนี่ยเขาจะใช้เวทมนต์ผนึกนะครับแล้วก็พวกหน่วยกระทิงดำไม่ว่าจะเป็นแมกมานะครับผมแล้วก็ทางด้านของลักอะไรแบบเนี้ยก็คือมีสภาพเละกันทุกคนเลยนะครับรวมถึงพวกโซลาด้วยซึ่งเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าช่วงเวลานี้ พวกฉันเนี่ยจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาดแล้วก็จบไปนะครับผมในหน้านี้เท่านั้นเองนะครับก็จะได้เห็นว่าพวกหน่วยกระทิงดำเนี่ยสู้กันแบบว่าเอาเป็นเอาตายกันเลยทีเดียวนะครับคือใส่กันไม่หยุดจริงๆนะครับผมต้องยอมรับว่าคือมันแข็งแกร่งมากนะไอตัวของดามาติโอคีระเนี่ยแต่พวกหน่วยกระทิงดำเองก็สู้ไม่ถอยเช่นเดียวกันนะครับผมณเวลานี้แต่ก็ต้องบอกว่าเละกันทุกคนนะครับผมณตอนนี้นะเพราะว่าแต่ละคนที่ยืนอยู่เนี่ยเลือดอาบเต็มตัวแล้วคือแอตตามันอยู่กับริวใช่ป่ะและริวมันก็มองเห็นและตัวของแอตตามันก็รับรู้สถานการณ์ของเพื่อนแต่แบบมันช่วยอะไรไม่ได้ตรงนี้ก็น่าเจ็บใจอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่คิดว่ามาสภาพแบบนี้เนี่ยคือยังไงก็น่าจะถ่วงเวลาจนตัวของแอสตานั้นเนี่ยกลับมาได้นะครับผมทางด้านตัวของพวกหน่วยกระทิงดำเนาะเห็นว่าถ่วงเวลากันมาแบบเนิ่นนานแล้วก็บาดเจ็บกันมาขนาดนี้นะครับคิดว่าตัวของอาจารย์ผู้เขียนเนี่ยไม่น่าจะใจร้ายถึงขั้นที่แบบว่าให้หน่วยกระทิงดำพ่ายแพ้แบบว่าตัวของแอตตาเนี่ยไม่ได้กลับมานะครับก็เลยคิดว่าน่าจะถ่วงเวลา จนถึงตัวของแอตตากลับมาได้นะครับและในส่วนของอาการบาดเจ็บของโกสนะครับและรวมไปถึงเกด้วยเนี่ยผมเลยคิดว่ามีโอกาสนะครับที่กลุ่ม7ริวเซนหรือว่าคนของฮิโนคุนิจะมานะครับโดยเฉพาะไอคนที่มันรักษาได้อย่างมิคุริยะนะครับฮิมิโตะนะครับผมที่มันเคยรักษาตัวของแอสตานั่นแหละแล้วก็รวมไปถึงทางด้าน7ริวเซนอีก1คนนะครับที่มีทักษะในการรักษาคือฟูมิโอะนะครับผมคนนี้เนี่ยก็เป็นการดีดเสียงเพลงใช่ไหมเพื่อเพิ่มความสามารถให้กับเพื่อนเราได้นะครับแล้วก็ลดอาการเหนื่อยล้าหรือว่าบรรเทาอาการเจ็บปวดได้เล็กน้อยนะครับก็คิดว่าน่าจะมีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะมาร่วมต่อสู้กันในศึกนี้นะครับถ้ามันมาเนี่ยก็คือสำคัญอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่มาเนี่ยก็คือไร้ความหมายใช่ไหมตรงนี้ก็เอาใจช่วยให้มาพร้อมแอสตาเลยก็แล้วกันนะครับผมส่วนแอสตาเนี่ยคิดว่าไม่ตอนหน้าก็น่าจะอีกสักตอนหนึ่งเนี่ยน่าจะมีโอกาสกลับมาที่อาณาจักรโคเวอร์แล้วนะครับผมเพราะว่าสัปดาห์หน้ามันไม่ได้งดนะครับต้องบอกแบบนี้ก่อนซึ่งงานนี้หน่วยกระทิงดำของเรานี่คือแบบเละกว่าทุกๆงานเลยนะครับอย่างงานเอลเองเนี่ยก็เรียกว่าเละนะแต่มันก็ยังไม่ถึงขั้นแบบนี้ใช่ไหมแต่ครั้งนี้เนี่ยเละหนักกว่าเดิมอีกนะครับอย่างในตอนที่สู้กับไอตัวที่มันชื่อว่าเวสโตนะครับที่วังใต้สมุทรเนี่ยก็ถือว่าเละกันหลายคนนะแต่มันก็ไม่ถึงเละขนาดนี้นะครับอันนี้เนี่ยคือแบบเละที่สุดเท่าที่ดูมาเลยนะครับผมสำหรับตัวผมนะแต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันว่าศึกไหนแล้วก็ตอนไหนที่หน่วยกระทิงดำเละมากกว่านี้นะครับผมลองคอมเมนต์เข้ามากันละกันก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับสามารถเสริมเติมเข้ามาได้เลยนะครับถ้าตรงไหนมันขาดตกบกพร่องไปนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย